ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพธนังอัธิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสสุวรณโนมรนังสุขังอัครหังสุขโตนะโมะพุทธายะ

ra si <Sessiz> se pati tito may ham bo toi tham bo thao cha tito may ham bo re sa phakuna karo hatye me anurut toi than ลานลอยจาว่ามักกนาคิเนสวันเนไมหฮักอาสงอานันทาราุโรกาสะโกจะมหานาโมอุปาสงบามาโสตะแกแกสันเตเตติภาคาสสมงสุริโยวะปภางกรโรเนเซนโนสิริสาม นโนสวพิโตมมนิคงขวะโกมารคาสะปเทโรมาเหสิเชนตวะตะโกโะไม่หังวะทเนนิจังปะเตทาสิกุนาการโอปโนอังโุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเทเทราปจิเมชาต

Tawan to si rasalant ta Sir cena akaman gesùusan ditaraatanang ku to asrita ki nemtas sutakan as kang paca toang asriwan angkuling malaakanangkan muara paretan jaatan diau.

เวามันตสสโตสโสราโคชิตานุภาเวนเชตุปานาโคธรรมานุภาเวนเชตาริสังโคสังภานุภาเวนเชตันตรายสาธรามานุภาวะปาริโตจารามิจินปันชเร